สวัสดีครับผู้คนวันนี้ผมจะมาบอก งานเดียวที่คนรวยนะครับ งานเดียวของคนรวยคืออะไรนะครับ แต่ผมเคลเวอร์ส่งต่อปัญญาทองคำนะครับ งานเดียวของคนรวยนะครับก็คือ ความชัดเจนนะครับแล้วความชัดเจนมาจากไหนแถมให้นะครับความชัดเจนมาจากสิ่งที่เราไม่ชอบนะครับ แล้วความไม่ชอบนี่แหละที่จะทำให้เราหาสิ่งที่เราชอบเจอนะครับสิ่งที่เราชอบแล้วเราก็จะเกิดความชัดเจนมากขึ้นนะครับ แถมให้ข้อที่2นะครับ เราเริ่มต้นวันด้วยความชัดเจนนะมันจะทำให้เรา กลายเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น อย่างไรครับก็คือเขียนนะครับในสมุดหรือว่าในกระดาษหรือว่าในโทรศัพท์ในโน้ตยังไงก็ได้นะครับ คือเขียนออกมาเลยสิ่งที่เราไม่ชอบนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เขียนสิ่งที่อยู่ตรงข้ามหรือว่าสิ่งที่เราชอบนั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใน EP ที่3นะครับอย่าเก่ง ต้องส่งต่อยิ่งส่งต่อคุณยิ่งเก่งแล้วเจอกันใน EP ถัดไปครับผมบ๊ายบาย